สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ มีเรื่องราวไขความจริง ท่อนแรปของมิลลิ รถไฟไทยสมัยรัชกาลที่ 5 ใช้มาแล้ว 120 ปี จริงหรือไม่ โซเชียลก็ลุกเป็นไฟเมื่อมิลลิ ดนุภา ศิลปินไทยที่ได้มีโอกาสไปแสดงคอนเสิร์ตใหญ่ของโลก อย่าง Coachella เป็นเทศกาลดนตรีและศิลปะระดับโลก ก็มีท่อนหนึ่งครับที่เขาแรปออกมาว่ารถไฟสมัยร.5 ใช้มาแล้ว 120 ปี อันนี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวกันเยอะ ก็เป็นที่ถกเถียงกันมากมายนะครับ ซึ่งก็จะมาหาคำตอบว่าจริงเหรอ 120 ปีเนี่ย มันจริงไหม จริงๆแล้วรถไฟไทยสมัยรัชกาลที่ 5 ปัจจุบันนั้นมันไม่มีวิ่งแล้วนะฮะ ตัวรถนะฮะไม่มีวิ่งบนรางแล้ว แต่ในท่อนแรปนั้นอาจจะสื่อสารได้ผิดความหมาย แต่ว่าประวัติของรถไฟไทยนั้นมีมายาวนานถึง 120 ปีแล้วนะฮะ แต่จริงๆแล้วก็ 125 ปีเพิ่งจะผ่านไปเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา แต่รถไฟที่ใช้วิ่งในปัจจุบันนั้นก็หลักๆนะครับ ผลิตเริ่มตั้งแต่ปี 2500 เป็นต้นมา และรถที่ยังใช้งานจริงๆ ตอนนี้ที่แก่สุดๆที่ผมเห็นอยู่นะฮะ ที่เห็นอยู่ที่ตัวผมเองนะครับเห็นอยู่ก็คือจะเป็น General Electric หรือว่า GEK นะฮะ รุ่นคุณปู่เลย รุ่นนี้ก็นำมาใช้ในบ้านเราตั้งแต่ปี 2507 ปัจจุบันก็ 58 ปีแล้วนะฮะ จะมีอีกเลขหนึ่งก็เข้ามาอีกทีหลังก็ 56 ปี ซึ่งการใช้งานก็แข็งแรง แข็งแรงจริงๆ ส่วนคันใหม่ๆของเราก็มีรถอุลตร้าแมนครับ รถจักรอุลตร้าแมน CRRC ที่เพิ่งรับมา ตอนนี้ก็ยังวิ่งทดสอบระบบทางวิศวกรรมอยู่ แต่ถ้าหากเก่ากว่านี้ก็จะเป็นรถจักรไอน้ำนะฮะ ซึ่งก็มีอยู่เพียงไม่กี่คันในประเทศไทยของเรา ที่มีอยู่ก็เอาไว้วิ่งตามโอกาสตามงานสำคัญ ปีหนึ่งก็ 5-6 ครั้งเท่านั้นนะฮะ ซึ่งก็จะมีรถจักรไอน้ำมิกาโด DX50 ปัจจุบันเหลือการใช้งาน 1 คันนะหมายเลข 953 ซึ่งจะใช้ทำขบวนในวันสำคัญต่างๆเหมือนกัน ปัจจุบันนี้ก็รอซ่อมแซมในระยะยาว อันนี้ก็มีใช้ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2492 จนถึง 2494 นั่นก็ยาวนานมาแล้วครับ แล้วก็รถจักรไอ้น้ำโมกุลหมายเลข 713 และ 715 อันนี้ก็เริ่มใช้งานช่วงพ.ศ. 2489 แล้วก็สุดท้ายรถจักรไอ้น้ำแปซิฟิก หมายเลข 824 และก็ 850 ซึ่ง ล่าสุดนะครับออกมาวิ่งให้บริการขบวนพิเศษ 901 กรุงเทพอยุธยา เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา นี่แหละฮะเก่าสุด ก็ไม่ถึง 120 ปีฮะ ที่เหลือก็จะเป็นรางเป็นเรื่องราวของ องค์กรมากกว่า ความผิดพลาดอาจจะเกิดจากการสื่อสาร ที่พลาดไปหน่อย รถไฟสมัยร.5 ใช้มา 120 ปี สรุปทั้งหมดทั้งมวลเราไม่มีรถไฟที่ใช้มาได้ถึง 120 ปีนะ มีเก่าสุดก็อย่างรถจักรไอ้น้ำนั่นแหละ ที่เหลือก็ เป็นเรื่องของ องค์การฮะ การรถไฟแห่งประเทศไทยอันนี้มีมานานแล้ว แต่ก่อนก็เป็นกรมรถไฟหลวง ก็เปลี่ยนมาเป็นการรถไฟแห่งประเทศไทย รวมๆแล้วก็ตั้งแต่เริ่มมานะตอนนี้ก็ 125 ปี ก็มีคำถามบางทีก็จะบอกว่าอ้าวแล้วจะเอาหัวรถจักรมาเทียบทำไม เราไม่ได้นั่งหัวรถจักร เรานั่งตู้โดยสาร ซึ่งตู้โดยสารที่เราเห็นนั้น ลองเอาไปเทียบเป็นตู้ร้อนตู้ชั้น3เก่า เก่าจริงๆอันนี้ต้องยอมรับกัน กับเบาะเก้าอี้ที่นั่งที่เป็นนั่งหลังตั้งฉากเอนไม่ได้ เบาะไม้ก็มีห้องน้ำก็ แบบเปิดนะ เปิดทีกลิ่น เต็มที่เลย ทั้ง ตามที่กล่าวมาเรื่องล่าช้าต่างๆอันนี้เราก็ต้องยอมรับว่า มันคือความจริงแต่ว่าทุกอย่างก็จะมีการพัฒนานั่นแหละ สั่งซื้อ เตรียมซื้อหาซื้อเมื่อ ทางคู่เสร็จก็น่าจะ ดีขึ้นกว่าเดิมที่เป็นอยู่หวังว่าอย่างนั้นนะฮะ ส่วนหนึ่งก็พัฒนาไปไกลแล้วนะฮะ สั่งซื้อรถจักรใหม่ซื้อตู้นอน CNR มาใหม่รถอุลตร้าแมนเอามาใหม่ หลายๆอย่างก็ กำลังเร่งพัฒนา ก็หวังว่าเราจะเห็นอะไรที่พัฒนามากขึ้นนะครับหลังจากเพลงนี้ สำหรับวันนี้ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย กราบสวัสดีทุกท่านและขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟัง สวัสดีครับ